เรื่องหนึ่งที่เรียกว่าคอสมุนไพรหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าใจชื้นขึ้นมาบ้างเพราะว่าพืชตัวนี้เนี่ยอยู่ในตำรับสมุนไพรค่อนข้างจะเยอะแต่ว่าถูกกำหนดให้เป็นอยู่ในบัญชียาเสพติดให้โทษประเภท
ครับ อา
5 มาก่อนนะคะอย่างเรื่องของพืชกระท่อมนั่นเองเมื่อวานนี้ที่ประชุมวุฒิสภาค่ะเขามีมติที่จะเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษฉบับที่พศ ที่จะมีการปลดล็อกพืชกระท่อมแต่อันนี้ต้องเน้นย้ำก่อนไม่ใช่เรื่องของการปลูกพืชกระท่อมเสรีนะคะแต่ว่าจะต้องมีกฎหมายรองออกมาเพื่อควบคุมการใช้งานให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็เป็นประโยชน์ที่สุดด้วยนั่นเองค่ะโดยเมื่อวานนี้ในที่ประชุมวุฒิสภาเขาพิจารณากันถึงร่างพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษฉบับที่พศค่ะเพื่อยกเลิกพืชกระท่อมจากการเป็นยาเสพติดให้โทษคือเป็นร่างกฎหมายที่ทางคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและการตำรวจรวมถึงคณะกรรมาธิการการสาธารณสุขของทางสภาวุฒิสภาเนี่ยเขาพิจารณากันเสร็จสิ้นแล้วนะคะคุณหมอเจตศิรธนานนท์ค่ะซึ่งเป็นประธานคณะกรรมาธิการการสาธารณสุขวุฒิสภาก็รายงานถึงผลการพิจารณาศึกษาต่อประธานวุฒิสภากล่าวถึงทั้งข้อดีในการที่จะยกเลิกพืชกระท่อมเขาบอกว่ามี2ข้อหลักๆที่เห็นได้ชัดคือ1เนี่ยประชาชนจะสามารถปลูกหรือว่าใช้พืชกระท่อมได้ไม่ผิดกฎหมายส่วนข้อ2คือนักโทษที่มีโทษจากเรื่องของการใช้พืชกระท่อมหรือว่ามีพืชกระท่อมเอาไว้ในครอบครองเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้ลดจำนวนโทษลงด้วยนะคะแต่ว่าในเรื่องของประมวลกฎหมายยาเสพติดเนี่ยยังไม่แล้วเสร็จตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการพิจารณาของคณะกรรมการกฤษฎีกาค่ะ
ครับ
ไปต่อกันที่คุณตวงอันทชัยนะคะสมาชิกวุฒิสภาก็ตั้งข้อสังเกตเขาบอกว่าเรื่องของการที่จะประชาสัมพันธ์ของหน่วยงานต่างๆเนี่ยอาจจะยังไม่ชัดเจนสำหรับผู้ปลูกพืชกระท่อมรายเก่ารวมถึงข้อกำหนดสำหรับผู้ที่จะปลูกพืชกระท่อมรายใหม่ก็ควรจะเร่งออกกฎหมายเพื่อควบคุมทิศทางการใช้เพื่อที่จะได้ไม่เหมือนกับว่าเป็นเรื่องของความปลอดภัยใช้และเป็นประโยชน์จริงๆไม่กลายเป็นการที่จะมอมเมาโดยเฉพาะกลุ่มเยาวชนของประเทศนะคะลองไปฟังเสียงพูดถึงเรื่องนี้กันในวุฒิสภากันค่ะ
ก็คือ การยกเลิกพืชกระท่อมไม่ให้เป็นยาเสพติดให้โทษอีกต่อไป นะครับ ผมคิดว่าในเรื่องของการยกเลิกพืชกระท่อมไม่ให้ เป็นยาเสพติดอีกต่อไปเนี่ย มันมีทั้งด้านบวกและด้านลบ ในกรณีที่เราพิจารณากฎหมาย แล้วมีผลบังคับใช้ประกาศราชกิจจา ชัดเจนออกไปเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ นะครับ ต่อนักโทษ ผู้ต้องหา ในคดี เสพพืชกระท่อม เพราะฉะนั้นเขาจะได้คุณประโยชน์จากการที่กฎหมายฉบับนี้ตราไปเร็วออกมาเร็วนะครับ
ถึงแม้ว่าคุณหมอเจตจะเป็นประธานคณะกรรมาธิการด้านสาธารณสุข แต่ว่าก็คำนึงถึงสวัสดิภาพของนักโทษที่ได้รับโทษจากเรื่องของพืชกระท่อมด้วยนั่นเองนะคะ โดยในท้ายที่สุดแล้วที่ประชุมลงมติเห็นชอบร่างพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษฉบับที่พศเห็นด้วย 196 เสียง ไม่เห็นด้วยไม่มีนะคะ งดออกเสียง 3 เสียง โดยเห็นด้วยกับข้อสังเกตของทางคณะกรรมาธิการค่ะ ซึ่งหลังจากนี้ก็จะนำส่งไปยังคณะรัฐมนตรีเพื่อที่จะได้พิจารณากันต่อไปค่ะ